กราบสวัสดีคนชาวราศีมีนค่ะ มาเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาเช็คดวงของชาวราศีมีนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2564 การเงินจะเป็นอย่างไร การงานจะเป็นอย่างไร ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร เรามาเช็คดวงคลิปนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นหมอก็ขอบอกว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวนะคะ คนชาวราศีมีนอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานอะไรดีๆขอให้คุณได้เก็บไว้ เอาไป สร้างสรรค์ไว้ให้กับตัวเองนะคะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ไม่ดีก็อย่าไปเครียดอย่าไปจิตตกอย่าไประแวงอย่าไปซีเรียสมากถือว่าเป็นดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะคะ ชาวราศีมีนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้หมออ้อย ขอโทษค่ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนอัพคลิปให้หมออ้อยได้ ชาวราศีมีนได้ดูคลิปนี้ต่อๆไปได้นั่นเองนะคะ ชาวราศีมีน ใครกดแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ มีความรักที่ดีมีการเงินการงานที่มั่งคั่งมั่นคงนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้ะเพื่อจะเป็นการอัพคลิปให้คุณได้ดูต่อเนื่องเรื่อยๆนะจ๊ะชาวราศีมีน ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ เป็น ID ไลน์หมออ้อยเอง POK2355 นะคะ ตรงหน้าจอแล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีมีน มาค่ะ เรามาดูเรื่องการงานของชาวราศีมีนก่อนนะคะ การงานของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ ขอถามเรื่องการงานของชาวราศีมีนก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง3ใบค่ะ Three of Wands นะคะ The Emperor ค่ะ แล้วก็ไพ่ Page of Pentacles นะคะ ทีนี้การเงินค่ะ ขอดูเรื่องการเงินของชาวราศีมีนหน่อยนะคะ หมอจะอ่านครั้งเดียวนะคะ หมอจะอ่านครั้งเดียวนะคะ การเงินค่ะ การเงินของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูหน่อย ขอดูเรื่องการเงินชาวราศีมีนหน่อยจ้า อุ้ย9ถ้วย The Moon แล้วก็9ดาบนะคะ หมอขอขยาย9ดาบอีกรอบหนึ่งนะคะ9ดาบออกมาบอกอะไรจ้าครูบาอาจารย์9ดาบออกมาบอกเรื่องการเงินอะไรคะ เอามาบอก The Magician นะคะ โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ขอดูความรักชาวราศีมีนหน่อยค่ะว่าความรักของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างคะ3ใบนะคะ ขอดูความรักชาวราศีมีนหน่อยค่ะ9ถ้วย9ดาบ3ดาบปักเอยะอายะ โอเค นะคะ ราศีมีนแม่หมอเห็นเดือนที่แล้วคุณก็ยังเป็น3ดาบเดือนนี้คุณก็ยัง3ดาบอีกนะคะคุณไปโดนทิ่มแทงโดนหักหลังโดนผิดหวังช้ำรักอะไรหรือเปล่าคุณไปทำเขาหรือเขามาทำคุณหรืออะไรยังไงนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะ โอเคนะคะก็คือ แถวแรกจะเป็นเรื่องการงานแถว2การเงินแถวที่3ก็คือเรื่องความรักของคุณนั่นเองค่ะชาวราศีมีนชาวราศีมีนคะแม่หมอเห็นถึงการงานของคุณตอนนี้คุณดูเหมือนจะ เดินทางไปต่างพื้นที่ไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าคุณจะได้มีงานใหม่ๆทำโปรเจกต์ใหม่ๆทำนะคะแล้วคุณทำคุณจะได้นะคะคุณทำคุณจะสำเร็จนะคุณจะประสบผลสำเร็จสูงด้วยเพราะว่างานของคุณที่คุณกำลังเริ่มต้นตอนนี้คุณกำลังจะประสบผลสำเร็จคุณกำลังจะมีความก้าวหน้ามั่งคั่งมั่นคงต่อไปนะคะ The Emperor นี่มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดเลยนะคะถ้าคุณทำนะคุณทำจริงจังนะตอนนี้แม่หมอเห็น คนราศีมีนเนี่ยจริงจังกับงานมากๆทุ่มเทกับงานมากๆนะคะเพื่อที่จะผ่านพ้นความสำเร็จของคุณไปได้เพื่อที่จะผ่านพ้นวิกฤตของคุณไปได้นั่นเองเพราะว่างานของคุณแม่หมอเห็นถึงโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆที่คุณกำลังจะเริ่มต้นหรือคุณเริ่มต้นแล้วคุณจะผ่านไปได้ดีนั่นเองนะคะชาวราศีมีนคะยินดีด้วยนะคะทีนี้เรามาดูของเรื่องการเงินชาวราศีมีนการเงินของชาวราศีมีนจะมีมาเรื่อยๆนะคะแต่นะคะคุณจะมี The Moon ก็คือว่าเป็น9ดาบนะที่มาขยายที่มาติดกับไพ่ The Moon คุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะที่ยังรอคุณอยู่นะคะที่ยังจับจ่ายใช้สอยจัดแจงจัดการของการเงินยังไม่ได้ทีนะคะมันจะมีเรื่องติดขัดเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องจิปาถะเรื่องส่วนตัวที่คุณจะต้องใช้ต้องจ่ายนะคะแต่นะคะแม่หมอขยายออกมาจากของ The Magician เรื่องการเงิน Magician ตัวนี้มันหมายความว่าคุณจะผ่านพ้นในวิกฤตการเงินไปได้นั่นเองค่ะชาวราศีมีนนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณมีความสามารถนะคะคุณเป็นคนที่จัดการจัดแจงเรื่องการเงินของคุณได้ไปอยู่รอดนั่นเองนะชาวราศีมีนถึงแม้ว่าคุณจะมีการจับจ่ายใช้สอยอะไรที่ยังไม่พอใจไม่พอจ่ายมีหนี้มีสินพลุงพลังส่วนตัวเยอะแยะมากมายแต่คุณจะผ่านไปได้นั่นเองค่ะ9ถ้วยออกมาบอกกับ Magician นะคะคุณจะผ่านพ้นวิกฤตของการเงินนี้ไปได้นะคะชาวราศีมีนนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างความรักของชาวราศีมีนคะมี9ถ้วยแล้วก็9ดาบ3ดาบนะคะแม่หมอถึงเห็นคุณเป็นคนที่เจ้าชู้หรือเปล่าคะถ้าไม่ใช่คุณไปทำแฟนก็แฟนมาทำคุณนะคะอันนี้ไพ่สลับพลังงานกันเองได้นะคะถ้าไม่ใช่แฟนคุณทำนะก็จะเป็นคุณไปทำแฟนเองนะคะคือมันมีความเจ้าชู้เกิดขึ้นนะคะแม่หมอเห็นถึง9ถ้วยนี่อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายทางเข้ามาหลายคนที่จะให้คุณต้องเลือกนะคะคุณก็ ไม่ได้ไปไขว่คว้าไม่ได้ไปอะไรกับความรักมากมายแต่ก็ยังมีตัวเลือกให้คุณเข้ามาให้คุณเลือกนั่นเองค่ะชาวราศีมีนนะแต่คุณก็ยังมีความเจ็บปวดมีความเครียดอยู่ในหัวใจของคุณอยู่ในจิตในใจของคุณว่าคุณดูเหมือนจะผิดหวังมาหมาดๆนะคุณดูเหมือนว่าจะมีความช้ำรักผิดหวังอกหักมาแล้วนั่นเองค่ะชาวราศีมีนอันนี้ถ้าคุณ ไม่ใช่คุณไปทำแฟนก็แฟนมาอกหักคุณมาทำให้คุณเสียใจเองนะคะทีนี้หมอจะขยายของไพ่3ดาบค่ะมันคืออะไรคะ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะชาวราศีมีนคะเพราะว่าความรักของคุณดูเหมือนจะ ผิดหวังดูเหมือนจะโคลงเคลงโคลงเคลงไปต่อได้ยากมากเลยนะคะ3ดาบมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดนะทรมานเครียดจิตตกกังวลระแวงมากๆสุดๆเลยขอขยาย3ดาบนะคะ3ดาบออกมาบอกชาวราศีมีนอะไรจ๊ะ ขอ3ดาบค่ะขยาย3ดาบหน่อยนะจ๊ะ3ดาบมันเป็นความจริงใจจริงจังกับความรักครั้งนี้คุณอยากจะผ่านพ้นไปได้กับความรักครั้งนี้ อยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันผ่านพ้นวิกฤตไปได้นั่นแหละค่ะเพราะว่าความรักของคุณดูเหมือนจะเศร้าจะเจ็บปวดดูเหมือนคุณจะ เคยเจ้าชู้มาก่อนหน้านี้แล้วก็จริงค่ะนะคะแต่คุณจะผ่านไปได้นั่นเองค่ะชาวราศีมีนความรักของคุณมันจะค่อยๆเฟื่องฟูขึ้นมาค่อยๆเริ่มคลี่คลายออกมาได้นั่นเองนะคะชาวราศีมีนคะแนะนำดูดวงส่วนตัวได้เลยค่ะชาวราศีมีนนะคะความรักของคุณมันยังโคลงเคลงอยู่มันจะเป็นยังไงต่อไปให้เข้ามาดูส่วนตัวกับหมออ้อยได้เลยนะคะ POK 2355 ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะเพิ่ม ID Line หมออ้อยเข้ามาได้เลย โอเคนะคะหมออยากจะเจาะลึกความรักเข้าไปอีกแต่เวลามันจำกัดนะคะชาวราศีมีนก็ขอจบคลิปของชาวราศีมีนแค่นี้อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมออ้อยเข้ามาได้เลยนะคะ ทีนี้ กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้ดูคลิปของหมออ้อยต่อๆไปนั่นเองค่ะชาวราศีมีนค่ะและก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้ สร้างคลิปดีๆให้คุณได้รู้ได้ทราบนะคะได้มาอัปเกรดต่อเนื่องได้เรื่อยๆนั่นเองนะชาวราศีมีนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทหมออ้อยเข้ามาได้นะ ID Line POK 2355 นะคะ ให้ไพ่ยิปซีได้มาไขข้อสงสัยที่คุณอยากรู้นะคะชาวราศีมีนก็ขอจบคลิปของคุณแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้เดือนพฤษภาคม 2564 สวัสดีค่ะ